สวัสดีครับผมน้องปีปรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง พฤติกรรมของเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลเมื่อได้ย้ายไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆแล้วนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ เพื่อให้เข้ากับภูมิประเทศที่ตนอาศัยอยู่นะครับ มีผลทำให้สีสันของเหล็กไหลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สีสันเปลี่ยนไปตามจริง และตามจริตนะครับ คำว่าจริตนะครับของเทวดานะครับ หรือเทพพรหมผู้รักษานะครับ สองนะครับ สีสันเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมินะครับ ของประเทศนั้นๆนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สีสันและรูปพรรณสันฐานนะครับของเหล็กไหลเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ส่วนสำคัญคือจิตนะครับ จิตวิญญาณที่ครอบครองดูแลรักษาเหล็กไหลนั้นนะครับ มีสิ่งดีและสิ่งไม่ดีปะปนกันไปนะครับ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ สามารถขยายพันธุ์เสพกามได้นะครับขับถ่ายได้นะครับ รูปพรรณสันฐานต่างๆนะครับไม่แน่นอนนะครับ หรือตายตัวแต่อย่างใดนะครับ ตราบใดที่ยังรวมตัวกันอยู่นั้นนะครับ กับโคตรของมันนะครับ โคตรมันคือพ่อแม่นะครับพี่น้องนะครับ รวมไปถึงที่รังอาณาจักรและของมันนะครับ แต่เมื่อหลุดออกมาเป็นอิสระแล้วนะครับมันจะค่อยๆแข็งตัวนะครับและคงรูปถาวรนะครับ สีสันต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับบารมีของเทวดานะครับที่เข้าไปอยู่อาศัยนะครับ หรือติดตามดูแลรักษาตามสัญลักษณ์ของฤทธิอำนาจนะครับ และของบุญบารมีนะครับที่ได้สะสมมานะครับ และยังเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมินะครับ ของถิ่นนั้นๆนะครับ รวมทั้งการแตกตัวสร้างอาณาจักรใหม่นะครับ การขยายพันธุ์ขึ้นมาใหม่นั้นนะครับสีสันที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนแปลงเพื่ออำพรางตัวเองนะครับ ให้พ้นภัยต่างๆนะครับ และพ้นจากการถูกรบกวนเช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังขึ้นอยู่กับเจ้าของผู้ครอบครองด้วยนะครับ คนที่เป็นเจ้าของเหล็กไหลนั้นๆนะครับ ถ้าผู้เป็นเจ้าของนะเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมมันปฏิบัติบูชาเหล็กไหล ก็จะมีบารมีเพิ่มขึ้นตามลำดับสีสันต่างๆนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกันนะครับ อาณาจักรของเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลจะอาศัยตามธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งมีความแข็งแกร่งพอที่จะเข้าไปยึดเกาะเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างรังขึ้นมานะครับ และเป็นธาตุที่มีความเหมือนกันนะครับ ยึดทำเป็นรังอยู่อาศัยนะครับ เพื่อขยายเป็นอาณาจักรต่อไปนะครับ ในการขยายพันธุ์ขึ้นมามากขึ้นนะครับ และอาศัยกินธาตุเหล็กนั้นเป็นอาหารนะครับ เพื่อเป็นการตั้งธาตุนะครับและปรับธาตุของตนเอง ให้เกิดความสมดุลนะครับ เพราะธาตุเหล็กไหลมีในพื้นที่พิภพนะครับบนผิวโลกมาพร้อมๆกับการเกิดของโลกนะครับ ดังนั้นนะธาตุเหล็กไหล จึงได้ดึงดูดนะครับและสะสมพลังอำนาจนะครับต่างๆมาไว้ในตัวเองนะครับ เมื่อเหล็กไหลได้กินธาตุเหล็กไหล หรือธาตุเหล็กนี้ของมันเข้าไปนะครับ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างในการขยายอาณาจักรนะครับ ของตนเองเนี่ยมันก็จะคายนะครับหรือขับถ่ายเศษสิ่งที่เหลือออกมานะครับ กลายเป็นขี้เหล็กไหลนะครับ ซึ่งมีลักษณะเหมือนเหล็กที่ผุนะครับ ไม่มีความแข็งแกร่งนะครับเหมือนกับตัวนะครับ หรือโคตรเหล็กไหลนั้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นโคตรเหล็กไหลนะครับหรือว่าเป็นเนื้อเหล็กไหลนะครับเนื้อล้วนนะครับ ที่ผมเก็บมานะครับ เนื้อตันเนื้อล้วนนะครับ ไม่มีขี้ปะปนนะครับ คัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับ แต่บางชิ้นก็ อาจจะติด ขี้มาบ้างนะครับ มีขี้มีรังติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ผมจะคัดสรรมาส่วนที่สวยๆนะครับเอามาบูชานะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของตัวอย่างนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าผู้ใดเข้ามาชมมากวังแล้วนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผู้ใดกดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับครับสวัสดีครับ